กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หากะยาอบเนาะ หรือว่า ของหยัง <laughs> อบให้เหือเขาออกนั่นแหละ ตอนนี้มันเหือออกแล้วก็ ดาดหน้าท้องพี่น้องเพราะว่าต้องให้หน้าท้องมันลงเนาะ อันนี้ไข้แหน่มันยังแบบเศร้าอยู่เนาะ คันช่วยกว่านี้ก็ เดี๋ยวก็แหมฮ้อนแดดแห้ง มันนี้รู้สึกว่า สิฮ้อนแห้ง ปกติ กว่าปกติ หาก็ได้สามคืนสามมื้อนี้ สามมื้อหาก็อยู่ภายได้สามมื้อ ตอนนี้ก็คือ ผื่นเนาะขึ้นเต็มเบิด ผื่นขึ้นเต็มเบิดหน้า
เอื้อออกหรือว่าเงินหัว
ออกแล้ว คันหัว ยังบ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้จักมื้อนะพี่น้องคันแบบ คันอยู่ได้ก็ บางคนเขาให้อยู่สิบ สิบมื้อสิบปลายมื้อพุ่นแหละเนาะแต่เฮานี่ยังบ่ฮู้ เพราะว่ากินน้ำร้อนบ่เก่ง คนอื่นเขากินน้ำร้อนเก่งนอนไผได้เนาะอาบน้ำร้อน ได้ ก็อยู่ได้แต่เฮากินน้ำร้อนบ่เก่ง น้ำร้อนก็ได้มื้อละสี่ห้าหม้อ บางคนเขากินได้ฮอดอัน แปดเก้าหม้อสิบหม้อ แต่เราไม่เลย
นี่มา
ไม่ไหว ฮ้อนเนาะ กินก็ต้องกินฮ้อนตลอด
ไม่ทำมาหุ่น โหมันกินเบิดได้เดียวนะ
สิอยู่ได้จักมื้อเด้ เมื่อวานนี้ก็วินหัวโทรให้แพทย์มาซักยาให้
กินแน่นอน
วินหัว
เขาสื่อเขาความเก่า เอ้ย
อบแล้วเดี๋ยวต้องลุกไปกินน้ำร้อนอีกพี่น้องเอ้ย
เออ ยำบุก ที่ก่อนโลดนะโอ๊ย หาไม่ดี เจ็บแอวนี่นะ
ตอนนี้คือเบ่งน้ำนม น้ำนมหากมา เจ็บขนาดตอนนี้ สดน้ำร้อนพี่น้อง มาเด้อมาอยู่ไผนำกัน
มาเนี่ยกัน
ส่วนอยู่ไผ ส่วนอยู่ไผกินน้ำร้อน เพิ่นว่ากินน้ำร้อนได้ถือว่าดีเนาะ แต่เรากินไม่ได้ อาหารกะยังต้องงดเนาะพี่น้องกินได้แต่ข้าวจี่ กินได้แต่ข้าวจี่ แต่ว่าอีแม่มื้อนี้สิปิ้งปลาข่อให้กิน สองมื้อก็ได้ห้าหม้อ คนอื่นมื้อหนึ่งละสิบหม้อ เฮานี่ไม่ได้
ใช่ คอยเป็นนาย ว่า แล้วเป็นนายเขาก็ว่าแล้วคงไปเถอะ
โอ้ย ฟ้าตัวแดด แดดจ้าเลยเนาะพี่น้อง บอกมันแดดอยู่เทิง
ว่าตากลางลาย
อยู่ตารางเพราะว่ามันง่ายกับการที่เฮาเข้าห้องน้ำอาบน้ำว่าสินะถ่ายเบาถ่ายหนัก แสงด้วยพี่น้องขออภัยแสง ตั้งโอ้ยแฮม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  แฮมก้นแห้ง
ได้
คนน้อยกะ มีเมื่อคืนแหละให้น้อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นได้กินเด้ สองมื้อก่อนหาให้ให้เพราะว่าเพิ่นหิวตื่นมาแล้วก็หิวเลยเอ้ยออกมานะ ออกมาแล้วก็หิวเลย คันกิน น้ำร้อนเย็นก็บ่ได้พี่น้อง เจ็บบัว อาบน้ำร้อนเย็นอีกก็บ่ได้เจ็บบัว แล้วมาพี่ไปสิเป็น ก็สิไปกะได้เนาะให้มันตรงเป๊ะๆมันก็ต้องมีขึ้นมีลง
ว้าตกว่าขอว่านี่คือใหญ่
มันนี่คือน้อยไว้นะแม่
<laughs> วันนี้คือน้อย
แรกลงละ
สงสัยมันจ่อยลงเมื่อคืน
ขอบัดน้องในทองโล
การใส่กรรมมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน
แล้วก็ฮะ
มันเป็นเรื่องยากมาก
ปลาดุกก็ได้ทองโลบ่อยากคอดอกทองโล
ใส่เว้นใส่กรรมพี่น้อง คันเอาอีกก็ใส่อีก
มันหน่อยตรงนี้
มันขึ้น ปลาดุกมีหรอกมันมีก็มีปลาดุกขัน เอามาซื้อ
ว่าปลาดุกนะคะบ่ได้มีนะ
ไปทองโลเนาะ มันติดมา
แต่เขาไม่น่ากินมันเนาะ กินโลก
ป่ะ
ไม่งามเนาะ
สามคืน สามคืนสามมื้อ หากันสามมื้อนี่ ยังตันค่ำ นอนถ่าแต่มันค่ำแต่ละมื้อ อันเป็นกระบวยตักน้ำร้อนเนี่ยพี่น้อง
เมื่อที่สี่ได้จำคืนกับไล่ติ โอ้ย
อย่าง
ว่ามันผอมว่า
ต้มน้ำ หักไม้หญ้าลีแพ แล้วก็จักหักไม้ยัง ใส่น้ำกัน
รถตกแต่
คือตอกแตก ดียังเบิ่งคนน้อยพี่น้องหน้าตาเป็นอะไรเนี่ย แต่น้อยแห้งบ่ฮู้จักโลเนาะเพราะว่า เราบ่ได้อันน่ะไปฮอดโรงหมอก็เลยบ่ได้ ชั่งน้ำหนักคนซ้ำ
เนาะ
อืม
ไม่ใช่ บ่ได้เอามาอยู่บ้านพู้น
โลหกสิบบ่
เออชิงอันเก็บข้าวทหารนะบ่ อยู่นาพู้น
ถึงห้าสิบเลยบ่
หก
หกสิบ
ถึงหกสิบ
เฮาว่าเฮาสิขึ้นมื้อนั้นแนมเบิ่งป้อเฮาอ่ะเฮาก็เลยเฮาก็เลยลบลงมา
ดังแล้วเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวสิให้เบิ่งคนน้อยพี่น้อง มาเบิ่งคนน้อยบัดนี้พี่น้อง ไข่เพิ่นหลายหลายตอนใด นี่นี่เตรียมนมอันนี้เพราะว่าตอนมื้อนั้นนมสาวปอมันยังบ่มาเนาะก็เลยซื้อนมอันนี้ นมผง มาส่งให้เพิ่นกิน ก่อนเพราะว่าอีกอย่างก็อยากให้ลูกกินทั้งสองนะเพราะว่า เพื่อสาวปอไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็จะได้อยู่นำยายได้เนาะ เอาเบิ่งหน้าร้านน้อยพี่น้อง ใน นอน <laughs> ปติดเรื่องที่เนาะเมื่อนัดติดเรื่องลงคลิปก็เลยแบบว่าล่าซ่าแฮง เพราะว่าติดเรื่อง ฮอดบ่ได้สั่งเนาะพี่น้อง น้ำหนักลูกก็บ่ได้ฮู้เพราะว่าเฮาคลอดแบบธรรมชาตินะคลอดเองเนาะ แล้วก็บ่ได้ไปฮอดโรงหมออันนี้กินนมได้นี่จังได้นอนกินมื้อเช้านี่ หน้าคือไผก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเอ้ย ข้างแหลมๆ ผู้ชายรับปุ๋ย สองคืนก่อนคืนแรกที่ได้แล้วก็คืนที่สองค่ะโอ้จนบ่ได้นอนเนาะ เพราะว่าให้ให้อะไรให้อะไร มีเมื่อคืนนี่ได้นอนแน่เพราะว่านางได้กินนม กระโตก็บ่ได้ใหญ่น้อยๆบ่สมกับท้องเนาะผู้ใดเห็นผู้ใดก็ท้วงพี่น้อง โอ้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  ตีงเลย คนหาน้อยแหงน่าจะได้อยู่ประมาณสองโลปลายเนาะ เอฟ ซี หลายคนก็ถามว่าเลขทะเบียนรถเพิ่นเลขทะเบียนรถหยังน้อ ที่สร้างปอขอดลูกใส่ค่ะอันเจ็ดหกแปดเด้อพี่น้อง เอ้ย เจ็ดแปดหกศูนย์โอ้ยว่าผิดขออภัยพี่น้องเจ็ดแปดหกศูนย์ หกสอง แห้งว่าวไปเลยเลย สรุปเนาะเจ็ดแปดหกสองพี่น้อง ทางปอนี่ก็มั่วเลยบ้าเลย ยังไม่ได้กินข้าวคันกินข้าวนี่ก็คือสิเนาะ หลายคนกับผู้เนาะ ถ้าตามแพทย์เพิ่นก็หกเดือนเด็กน้อยจึงกินข้าวเพราะว่าการทำงานลำไส้ของเด็กน้อยมันจะบ่มีปัญหาเนาะ ก็คือกินนมแต่บางคนก็ออกมาก็ป้อนโลดนะพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะ ป้อนก็ได้ คันตามเฮาก็คือแต่พ่อแต่แม่เลี้ยงก็ ออกมาก็ตะแววตะแววมีหยังให้กินก็ป้อนข้าวโลดแหละ รุ่นตะกี้รุ่นบ่ได้หาหมอ <laughs> รุ่นซุมื้อนี้รุ่นหาหมอ <coughs> นอนจักหน่อยพู้นแหละเพิ่นให้ ตื่นแล้วก็ให้ แต่ว่าได้กินนมแล้วก็บ่ปานใด หัวนมก็แข็งแข็ง บอกว่าเป็นของเด็กน้อยก็พอสิมีแบบอ่อนๆนะเนาะ หัวน้อยกว่านี้ก็บ่มีบ่ เบิ่งหูบักใหญ่นะ หาซื้อใหม่อีก หากะได้ สามคืนสามมื้อ ยังบ่ทันไม้ดอกพี่น้องยังน้อยอยู่ น้อยแฮงอุ้มก็บ่ได้ลดมือลดตีน <laughs> มื้อนี้ยังบ่ได้อาบน้ำได้ ตามคอนี่แบบ มีแต่ไข่ เพิ่นถ่าเพิ่นตื่นเพิ่นแหละจังสิอาบน้ำให้ อาบเช้าแล้วก็อาบแลงเนาะส่วนแม่หาอาบ อาบสามเทื่อ ก็บ่ได้ใส่ครีมให้เพิ่นดอกอาบน้ำก็ ครีมอาบน้ำเด็กน้อยนะพี่น้องเพราะว่า ก็สาวแพรเพิ่นก็ซื้อมาฝากอยู่เนาะก็ขอบใจเพิ่นหลายๆ เพิ่นซื้อครีมอาบน้ำมาให้ <laughs> ยังบ่ทันใช้เพราะว่าย้านเพิ่นแพ้ ก็เลยหยุดไว้ก่อน อ้อมได้มื้อนี้ อ้อมพี่น้อง อ้อมหอบ <laughs> อ้อมหอบเฮือน ตะลึงอยู่ไผ หม้อน้ำร้อนก็หากระเบิดหม้อหนึ่ง หม้อที่สองกำลังขึ้น มื้อนี้อีแม่ลองปิ้งปลาขอให้กินพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นว่ากินได้ แต่ที่จริงก็งดการกินอาหารค่ะดีที่สุดเนาะ แต่ว่าอันนี้หากินได้อยู่ เพราะว่ามันมีมื้อนี้มื้อเดียว มื้อต่อไปก็บ่ได้มีดอกมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน กินข้าว ปากนี่แบบ ลิ้นนี่แบบตายเบิดเลยนะ มันถือความร้อนหลาย พอเฮาสดน้ำร้อนลวกตลอดเนาะลิ้นเฮามันหมาดเบิดเลย <laughs> เจ็บนมแห้งกัน เพราะว่ามันเบ่งน้ำนมมา สมาปิ เป็นผู้หญิงนี่ สมาปิ มันจะบ่อนเจ็บพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันง่ายเนาะ มันบ่ง่ายคือผู้เจ้าคิดเด้อ อยู่แล้วครับ ถ้าอยู่แบบง่ายๆก็เฮาเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ เพราะแบบที่ก็ พออยู่ได้แน่ ไปละพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ คลิปก็ อาจจะได้ลงแน่บ่ได้ลงแน่เลย เพราะว่าบ่ได้ไปไส อยู่กำ <laughs>